ถ้าชีวิตนี้มึงยังต้องทำงานประจำอยู่เลยนะกูบอกเลยมึงไม่มีทางหนีคำว่าลูกรักไปได้เว้ยสิ่งที่มึงต้องตระหนักรู้ไว้เลยคือมึงทำได้2อย่าง อย่างแรกคือพยายามทำตัวเป็นลูกรัก แต่ถ้ามึงรู้สึกว่ามึงแทงสวนอ่ะกูไม่อยากพยายามทำตัวเป็นลูกรักกูไม่อยากเลียแข้งเลียขาโน่นนี่นั่นอะไรอ่ะไม่ต้องทำมึงทำอย่างที่2เลยคือทำตัวให้เป็นประโยชน์กับองค์กร เพราะต่อให้องค์กรที่มึงอยู่เขาไม่เห็นค่าและให้ราคามึงไม่เป็นไรเลย ความสามารถและประสบการณ์ที่มึงมีเนี่ยนะจะส่งผลให้มึงน่ะไปเอาดีกับที่อื่นได้ เพราะเชื่อพี่เถอะว่าร้อยละ90ใช้คำว่าร้อยละ90เลยนะแทบทุกองค์กรจะมีลูกรักไม่ลูกรักเจ้านายก็ลูกรักหัวหน้า ไม่ลูกรักหัวหน้าก็ลูกรักแผนกเพราะฉะนั้นวันนี้การที่มึงทำงานอะแล้วมึงมัวแต่ไปเสียเวลาไปโฟกัสว่าก็มันลูกรักนี่มันก็เลยได้นู่นนี่นั่นมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตมึงดีขึ้นไม่ได้ช่วยให้เงินเดือนมึงอัพไม่ได้ช่วยให้มึงได้สวัสดิการดีขึ้นนะไม่ช่วยอะไรเลย นอกจากความอิจฉาริษยาที่มีต่อมันคำถามคือวันนี้ฝีมือเราและประสบการณ์เราเนี่ยมากพอที่จะสร้างคุณค่าหรือแบบสร้างประโยชน์หรือว่าสร้างยอดขายเนี่ยให้กับองค์กรได้มากขึ้นไหมถ้าคำตอบคือไม่ได้สร้างอะไรมากขึ้นเลย นั่นก็แสดงว่ามึงก็สมควรที่จะแพ้ลูกรักนะนึกออกปะแต่ถ้าวันนี้มึงเก่งมากพอแล้วเนี่ยมึงก็สามารถไปเติบโตที่อื่นได้ ไม่ต้องทนเห็นเหม็นขี้หน้าไอ้ลูกรักนี้อีกต่อไปนึกออกไหมเพราะฉะนั้นใครเคยเจออะไรแบบนี้เนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าผ่านมาได้ยังไงประมาณนี้จ้ะ